ความสามารถของมึงเนี่ยนะไอ้ตู่ ความสามารถมึงเนี่ยมึงคิดว่ามึงเป็นพระรามเนี่ย มึงเป็นลิงสแหมเนี่ยยังไม่ได้เลย จริงๆ กูว่ามึงรีบไปรักษาไอ้ขี้กากที่อยู่หลังคอมึงก่อน ไอ้เฮียนอนไม่หลับ คอมึงเนี่ย เป็น อย่างนกตะกุม ไอสัตว์เหี่ยวย่นเหลือเกิน คนมันนอนไม่หลับ ผมเข้าใจนะมันฆ่าคนตายหกเอ้ยฆ่าคนตายสองหมื่นกว่าคน สองหมื่นกว่าคนในสองหมื่นสามพันคนนี้ บางบางคนติดโควิดตายทั้งครอบครัว คุณคิดว่ามันนอนหลับเหรอ ผีสองหมื่นสามพันคนเนี่ยเขาไปกระตุกขามันทุกคืนน่ะ มันต้องแดกไอ้วะคุ้มเนี่ย แล้วมันต้องเพิ่มโดส double dose ขึ้นไปสองเม็ดสี่เม็ดต้องเพิ่มไป มันแดกมากๆเนี่ยขี้พอภูมิมันตกก็ขี้กากก็ขึ้นคอ สกปรกทั้งกายทั้งใจ ไอ้เหี้ย มีอุตริโอ้โหเปรียบเทียบตัวเองเป็นพระลักษณ์พระรามพ่อมึงตายเหี้ยอีกระเทยแก่ หมดเมน ผมพูดถึง ประเทศกาลาแลนด์นะครับ เออ เปลี่ยนชื่อแบงคอกเป็นกาลาแลนด์ก็ดีนะเหมือนพี่พี่สมยศพฤกษาเกษมสุดบอกอะนะเปลี่ยนแบงคอกเป็นกาลาแลนด์เลยก็ดีจะได้จะได้ชัดๆจบๆ <laughs> จะได้เคลียร์กันไปเลย <laughs> นะจ๊ะ ผมต้องบอกก่อนว่า กลไกสำคัญของฝ่ายอำมาตย์เนี่ย ก็คือทหาร คุณก็ต้องเข้าใจนะว่าผมหมายถึงทหาร ที่มันอยู่ในกรุงเทพนะ ไม่ใช่ทหารที่ รักษาชายแดนประเทศไทย อันนั้นพวกนั้นเสียสละพวกทหารตระเวนชายแดนพวกทหารพรานในพวกเนี้ย พวกนั้นอะ หรือว่าทหารที่อยู่ทางใต้เนี่ยพวกเนี้ย เขาปกป้องประเทศไทย พวกเนี้ยน่าชื่นชม แต่ไอ้ทหารตุ๊ด ทหารกระเทยทหารนักกอล์ฟทหารส่องพระ ทหารที่มันวิ่งเต้นเจ้านาย ทหารที่มันวิ่งหาหนุ่มๆไปบำเรอกามให้เจ้านาย เมื่อก่อนมันมีบ้านอยู่หลังหนึ่งโอ้โหเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่อยู่ฟรี ใช้เงินภาษีของประชาชน อยู่ฟรีน้ำไฟฟรี ทุกวันพฤหัสวันอังคารจะมีปาร์ตี้ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเล่าให้ฟังว่าโอ้โหเอาคนหนุ่มๆหูหูกระต่าย เสื้อไม่ใส่ใส่กางเกงใน รองเท้าบูท เดินเสิร์ฟ อาหารเครื่องดื่มในงานปาร์ตี้ สีชมพู <laughs> สีม่วง <laughs> ในบ้านหลังนั้นคฤหาสน์หลังนั้น สนุกสนาน ทหารพวกนี้ รบไม่เป็น จัดฉากอย่างเดียว มันต้องรู้ว่าเจ้านายชอบอะไรเจ้านาย นายพลคนนี้ ชอบผู้หญิงชอบเด็กชอบเซ็ก มันก็จัดให้จัดอีหนูให้จัดนักเรียนให้จัดนักศึกษาให้ บำเรอกาม พร้อมกับ สมุนไพร ยาบำรุงไวอาก้าต่างๆอย่างดี เจ้านายบางคนนายพลคนนี้ ชอบไม้ป่าเดียวกัน ก็จัดให้ ออเดอร์ให้ตรงไหน ไอ้เจ้านายกำลังจะไปที่นั่นนะนครสวรรค์พิษณุโลก มีบาร์เกย์ตรงไหนมั่งมีไม่มีไม่มีปุ๊บเรียกไป จากกรุงเทพขึ้นไป ไปบำเลอกามกัน เจ้านายชอบแบบไหน ชอบแบบไม่เซ็ตอ่าไม่เซ็ตฉากอ่าโอเคแกล้งทำเป็นไปเจอกันร้านอาหารแกล้งไปเจอกันที่ผับบาร์เข้ามาสวัสดีอะไรอย่างนี้ มีจัดฉากกันถึงขนาดนี้ ไอ้เรื่องที่แบบว่าไปอยู่ในห้องนั้นแล้วก็เจ้านายก็ไปหาอันนั้นเป็นเรื่องปกติ มีการจัดฉาก build feeling build อารมณ์ และเสแดงเลยบอกชัดเจนคุณไปดูในคลิปหลายคลิปแล้ว เขาบอกว่า มีนายทหารวันเนี้ยเป็นใหญ่มาก เป็นใหญ่ที่สุด ในสมัยที่ ไอ้นายทหารคนนี้ เป็นผู้พัน ก็ทำวีรกรรมเยอะแยะอย่างเช่น เรียกทหารเนหนุ่มๆเข้าไป ไปรับใช้ที่บ้าน ให้ขัดรองเท้าเช็ดรองเท้าแล้วก็ปั้มเขาแทงตูดเลย เป็นที่ฮือฮาพี่แดงพูดให้ผมฟังเอง และบางคลิปก็มีพูดถึงเรื่องแบบนี้ น้องเมธีรู้ไหมว่า ไอ้พวกเนี้ย บางทีมันก็จะมาปั้มพี่นะตอนนั้นพี่เป็นร้อยร้อยเอกโอ้ กำลังหนุ่มแก้มแดงไอ้พวกนี้เป็นผู้พันเนี่ยเป็นผู้บังคับการทหารม้าเป็นผู้บังคับการ เอ่อนู่นนี่นั่น มันก็จะมาจีบเราอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เมธีเชื่อไหมว่า หลังจากนั้นสิบปีไอ้พวกนี้เป็นใหญ่เป็นโตหมดเป็นแม่ทัพน้อยแม่ทัพ ผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศหมด มันถึงสิ้นชาติสิ้นแผ่นดิน มันถึงไปรบที่ร่มเกล้าไปรบที่ ที่ไหนต่อไหนเนี่ย แพ้ราบคาบหมด นี่ละล่าสุด ไอ้นายทหารตุ๊ดคนเนี้ย ที่พี่แดงเล่าให้ผมฟังคนเนี้ย มันก็ไปรบแพ้มา จนท่าน มีนายทหารจปรเจ็ดท่านหนึ่ง ต้องเข้าไปช่วยออกมา ก็มันรบไม่เป็น มันดูทิศทางเหี้ยอะไรไม่เป็นเลยวันๆแต๋วแตก <laughs> สติแตกไปเจอในสงครามจริงๆ ตอนนั้นเมื่อปีเท่าไหร่ปีสามสามกว่าก็มีสงครามเวียดนามอะไรกัน ที่เวียดนามบุกมาจะมายึดประเทศไทย ยึดเขมรไปได้แล้ว ไอ้นี่ก็ไปรบรบไม่เป็น เป็นผู้บังคับหมวดหมู่ ก็พา ชิบหายพา ไอ้ ลูกน้องไปตาย และด้วยความหน้าด้าน นายทหารจปรเจ็ดท่านนี้ ไปช่วยออกมา พอช่วยออกมาได้แล้วปั๊บ มาบอกว่าลืมไว้อีกสองคน แม่ แล้วยังมามา มีการมาบอกกำกำว่า เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง มึงตั้งใจลืมเลยไอ้สัตว์มึงหนีเอาตัวรอด มึงหนีเอาตัวรอดอีดอกทอง อีช้างเย็ด มึงหนีเอาตัวรอดแล้วทิ้งลูกน้องเลยมึงเอามึงหนีเอา หนีเอาตัวรอดเลย วันนี้ไม่กล้าพูดนี่ เพราะว่าคนที่ไปช่วยมาแล้วลูกน้องที่อยู่ในเหตุการณ์หลายคนยังไม่ตาย มันไม่กล้าพูด เดี๋ยวเราพวกนี้ตายหมดนี่นั่นแหละถ้ามันยังอยู่เนี่ยมันก็จะโอ้มันเมาเย็ดมาเมาเย็ดมาเลย โอ้กูผ่านมาแล้วสงครามนั่นสงครามนี่ คุณได้เหรียญรามาผมก็ได้เหรียญเหมือนกัน <laughs> นายตำรวจใหญ่ท่านหนึ่งก็บอกว่า มึงได้เหรียญรามาตอนไหนวะกูปกติเนี่ย ท่านเล่าให้ฟังนายตำรวจท่านเนี่ยท่านเล่าให้ฟังว่า ปกติจะได้รับเหรียญ เหรียญไอ้รามาเข็มกล้ากลางสมอเนี่ย จะต้องไปรับใน ไปดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาต่อหน้ารอเก้าด้วย และ ในหมู่ในหมู่ในในหมู่มวลของมหาสมาคมเนี่ย ก็จะมีคนที่เคยได้รับเหรียญ รุ่นก่อนๆมาเป็นสักขีพยานในการดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาแล้วก็ต้อนรับ พวกอัศวินที่เป็นผู้กล้าที่รับเหรียญ เขาบอกว่าไม่เคยเจอเห็นไอ้ไอ้กระเทยนี่เลย อ๋อ มันมันมันไม่ใช่เหรียญกล้าหาญ มันเป็นเหรียญกล้าขอ แล้วคุณเชื่อไหม มันหนีตาย มันหนีตายทิ้งลูกน้องให้ตาย เดือนกุมภาพันธ์ เดือนมีนาคมมันย้ายตัวเองไปอยู่ใน ในเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะกรมมหาดเล็ก ราชวัลลภ เย็ดแม่ เฮียไหมล่ะครับไอสัตว์ คุณไปดูประวัติมันเลย คุณไปดูผมไปไปไปศึกษามาแล้ว กุมภา ตกอยู่ในวงล้อมของ เอ่อของทหารเอ่อของทหารเวียดนาม นายทหารผู้ใหญ่จบเจ็ดท่านนี้ไปช่วยออกมาพอช่วยออกมาเสร็จปั๊บมาบอกว่า ลืมลูกน้องไว้อีกสองคน <laughs> เดือนกุมภาพันธ์ มีนาคมขอย้ายตัวเอง ไปหลบอยู่ที่กรุงเทพ เอ่อเป็นน่าจะเป็นแบบว่า นายทหารนายเวรอะไรประมาณเนี้ย ราชองครักษ์ และยังมีหน้าไปขอเหรียญกล้าหาญน่ะ ตัวเองหนีตาย ทิ้งลูกน้อง โอ้โห เยี่ยมไหมล่ะครับ ท่านผู้ชม